สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่ในช่อง OAT N Game กันเหมือนเดิมนะครับผม เย้ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน game Demon Soul Simulator นั่นเองนะครับผม เป็น game แนวดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง ซึ่งก็มี ตัวละคร ประมาณนี้ นี่แหละ ซึ่งผมก็มีเกือบหมดแล้วนั่นเอง ยกเว้นอาจารย์กับโดมะนั่นเองอามา ซึ่งตัวละครที่ผมใช้ก็เป็นอาคาสะนั่นเอง game แนวดาบพิฆาตอสูรที่มีอสูรให้เล่นนั่นเองนะ ส่วนพวกตัวที่เหลือยังเป็นขาวๆก็คือยังไม่เปิดให้เล่นนั่นเอง แล้วก็ game นี้ก็มีการ rank up ด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ซิปอาจจะเป็นว่าตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ย หน้าตรงนี้นั่นเองฮะ แต่ว่าเราไปใช้ โกโจชิโนบุ มันก็มีการอัปเกรดนั่นด้วยนั่นเองนะตอนนี้ ลมปราณนั่นเอง ซึ่งอาคาสะก็มีนั่นเองนะฮะ ก็อัปเกรดเลย เกรด skill damage Attack speed อัปเกรดเลย แล้วเสื้อ จะบวกค่าต่างเอง ซึ่งก็มีเสื้อซินอิสึบวก อัตรา damage 900 กับ movement speed 100% ใช้ในการเคลื่อนที่เอง ชุดนี้ skill damage แต่ว่าเราไม่ใช้ แล้วก็อันนี้ triple jump บวกกับ extra damage 800% แต่ว่าชุดนี้ มันบวกแค่400บ้านมันมี double attack 15% นั่นเอง เกรด เกรดเข้าไปก่อนที่จะไปลุยกันก็ต้องอัปเกรดก่อน อันไหนใช้น้อยสุด ยังไงสอง แต่ว่าตรงนี้มันคืออะไรกันหนอ ไอสิ่งนี้ ตัวนี้ยังไม่สามารถ ช่วยเหลือเราได้งั้นใช้ก่อน ทันจิโร่ธรรมดา โอเค ไปดูกันดีกว่า อ๋อใช่ game นี้ก็มีการ rank up การอัพ นี่ด้วย ตรานะครับ เดินช้า เอาจริงใช้อันนี้ก็ได้นะใช้อันนี้ดีกว่า วิ่งเร็วนี่ โอเคซึ่งผมก็ได้ปลดล็อกโซนที่2มาแล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่ง game นี้ในยุคอดีตนี่ rate มันค่อนข้างยากมากนะกว่าได้อาคาสะ แต่ว่าสมัยนี้ rate มัน ถือว่าดีขึ้น แล้วก็การอัปเดตใหม่มันมีเกาะเข้ามาด้วย ลุยเวล50อาคาสะเตะเข้าไปเลย ต้องรีบต่อยก่อนที่มันจะสามารถเอาเกาะกลับมาได้นั่นไง เพราะไม่งั้นมันจะเพิ่มเลือดตัวเองได้ นี่แตก แล้วก็การอัปเดตใหม่มีกล่องเข้ามา นั่นเอง หมุนวงล้อประจำวัน โห โอ้ my god มังกรนั้นมังกรยังไง นี่ไงได้มาตั้ง50 damage โจมตี กิยูเหนือกว่าแต่ว่ายังใช้ไม่ได้ เป็นเพราะว่าอะไรกันหนอ ไม่รู้แต่ว่าตรงนี้ ขายเสื้อแน่นอน เวล45เลือด 1,000 ก็ดีๆที่สุด แต่ว่าตรงนี้ คืออะไร การโจมตี ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน เปลี่ยนไปเยอะแยะเลยนี่ เลด โอเคเข้าใจแล้ว โอเคยังไงตู้สุ่ม นี่ นะมัน อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยนี่มันตัวกรากมากเลยนะ skill แรกของอาคาสะ ตั้งท่าแล้วก็ตัวกระโดดเตะ easy ไหนลองเปิดประเดิมหน่อยสิ 3,500 แต่ตัวมันก็ยังเหมือนเดิมนะไม่เอาตัวอะไรใหม่เข้ามาเลย rate มันดีขึ้นนี่ไง สมัยก่อนไปได้เรียนกับครูยากมากๆเลย นี่ก็เหมือนกัน คามาโดะทันจิโร่ฮิโนะคามิคังุระ อ้าวรุย อาคาสะ เซนอิสึ กิยู โอเค ทีนี้ก็ได้เห็นถึงความที่มันได้อัปเรดขึ้นมาให้มันสุ่มง่ายขึ้นแล้ว ก็ตู้สุ่มอันนี้จะได้เศษมาเอาไว้อัพแรงได้ ตู้สุ่มสีฟ้าของดีๆเศษชิโนบุ เศษเนสโกะ ทันจิโร่ใกล้จะแรงอัพไปแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรนี่ คืออะไรนะ เอาว่าอัปเกรดนะอยู่แล้วกัน สองมาเลย no เกรดไป เลย ซึ่ง game นี้จะมีจุดขายของแล้วด้วยขายชุดแบบว่าลับๆ งั้นเห็นอยู่นะ อันนี้เข้าไม่ได้ตรงเนี้ยจำได้มันจะมีจุดเอาไว้สำหรับตีบอส บอสใกล้เกิดละ2 นาทีคุณผู้ชม ตรงนี้จะมีถ้ำอยู่แต่ว่า มันควรจะมีธรรมโยะมาขายเสื้ออย่างไม่ใช่เหรอ น้ำตื้น เอาอะไรฟาร์ม วิญญาณกันต่อดีกว่า skill 2 skill ต่อยรัว ต่อยรัว บางท่าก็กระโดดเตะ เอาไว้ใช้ในการทำให้เกาะแตกชัด มันเพิ่มเลือดได้ อีแล้ว เอ้ย เกาะไปอีกแล้ว ใช้ท่าไม้ตาย กระโดดทุบถอยหลัง แล้วพุ่งใส่ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเลือดเพิ่มอย่างนี้ก็คือทั้งวันก็ไม่น่าจะสู้ได้นะ เออเตะก็ไปอีกเตะ ไม่เหมาะ ไอ้นี่มันมีเกาะไหม ไม่มี มันก็เข้าทาง ใช้ท่าอันติเลยกัน ไม่มีเกาะมันเพิ่มเลือดได้แต่ว่าอย่างนั้นก็ยังดีกว่า เพราะอันนี้นะแค่เพิ่มเลือด นี่แหละนี่แหละ เอ้ย อ๋อบอสใกล้เกิดแล้วรีบสู้ดีกว่า ซึ่งบอสใน game นี้ก็คือมูซันนั่นเอง แปลว่าจุดฟาร์มที่ดีเลย รีบวิ่งไปเลย โหทำไมไกลยัง ไงประตูวาบ มีอาคาสาด้วยถ้ามันชุด ใน รถไฟล่ะ ยังไงแล้วคงตีอันดับน้อยแหละ ไหนนี่ไง บอสมูซัน นี่แด ไอ้แด นี่ลุงตุงนังอ่ะ ต่อยอะไรเลือด12 ล้านแต่ว่ามันจะมีร่างที่ได้ที่มันจะได้เงินเยอะกว่านี้ที่เลือดมันเยอะกว่านี้ โอ้ตีเข้าไป อยู่อันดับที่2ตอนนี้เราอยู่อันดับที่2ตกมาอยู่อันดับที่3แล้ว ต่อยรั้วไป ตอนนี้อยู่อันดับ4โอ้ เตะก็ไปอีก ไอ้ เตะต่อยต่อย เฮ้ยฮาอันตี skill 3ไปเลย ดีเลย ทำ damage ไปแล้ว400,000ต่อยไปอีก เตะไปอีก ไอ้ โอ้ยโทษนึง งานตั้งชื่อที่แปลกมาก ต่อยรัว นี่ไงนี่แหละ เฮ้ยเพิ่มเลือดได้ โอ้ my god มันเพิ่มเลือดได้ว่าแล้วทำไมถึงลดน้อยจัง มีทั้งเกาะมีทั้งเพิ่มเลือดโอ้ my god อย่างนี้ทั้งวันสันก็ยืนไหวดูทรง นี่แน่ เอ้ยไอ้เลย พุ่งใส่เลย เอ้ย เตะก็ไปอีกไอ้เลย นี่แหละ นี่แหละ รอเก็บแหลดรอเก็บหลอดให้มันเต็มก่อน จะได้ใช้ทีเดียวยาวๆนี่นะ ตีไปเลย40หลอด แล้วก็พุ่งอีเลย เอีย เอีย เตะแล้วก็มีกิโลเตะซ้ำไอ้ นี่แน่ นี่แน่ เออ เอ้ย เยี่ย นี่แหละ อัปเดตใหม่มีเกาะมันสู้ยากจัง ทำ damage 2 ล้านติดอันดับที่4พุ่งเข้าไปอีก พุ่งเข้าไปอีก อีล่า มีคนกลับไปแล้ว มีคนเดินกลับไปแล้ว อีอย่าเพิ่งท้อ ต้องสู้ต่อ เอาไปอีกเตะ ติดอันดับที่3อันติ พุ่ง อีล่า ใครชื่อเนมเนาะอ๋อเรนโกคู่เขียวยูโร นี่แหละ นี่แหละ เอาไปเลย ปล่อยไปอีกปล่อยไปอีก กระโดดเตะ เห็นว่าจะมี ชุดที่เอาไปแบบสู้บอสโดยเฉพาะนะ จะไม่ผิดราคา100,000แล้วก็1 ล้านแหละ แต่ว่ามันขายกับธรรมยุแต่ว่าตอนนี้ธรรมยุหายตัวไปไหนไม่ไปไหนไม่รู้ ใส่น่าจะต้องรอที่ช่วงเวลาเลยส่ง นี่แน่ นี่แน่ โอเคทำ damage ไปแล้ว3 ล้าน ไม่เคยทำถึงมาก่อนเพราะว่ามันจะมีคนที่เก่งกว่ามาตบเสมอ แต่คราวนี้ป้อมยืนนานนะว่ามีเกาะ อันตี53ต้องกิน นี่แหละ100,000 รัวหมัดรัวหมัดต่อ รัวหมัดอีก ฮัต XD เตะ ตีเข้าไป อันตีก็บีกท่าที่3พุ่งเข้าไปเลย อีก3 นาทีฉันจะหมดเวลาบอยแล้วดูทรง ตีถึงที่สุด มันจะได้วิญญาณเยอะ เนี่ยจุดฟาร์มวิญญาณที่ดีที่สุด อ๋อใช่ game นี้ก็มีระบบสัตว์เลี้ยงแล้วก็การอัปเกรดสัตว์เลี้ยงด้วย แต่มันใช้วิญญาณเยอะมากๆต่ำสุดก็100,000อะ ฮะ The Clockman เหรอ ใช่ไหม Clockman ใช่ไหม <laughs> มีคนท้อเดินกลับไปอีกแล้ว ไม่นะ มีคนเดินกลับไปอีกแล้ว ต้องติดอันดับ3ไม่ได้ต้องติดอันดับ3ให้ได้เลย เราต้องติดอันดับ3ให้ได้โอ้รัว เอ้ามาอีกแล้วกียูมาอีกแล้ว เจอกียูอีกแล้ว กระโดดเตะ อุ้ยมันตี10จะ10 ล้านเหรอเป็นล้าน10 ล้านละพี่ เราตีแล้ว4,700,000เยอะมากๆ คือถ้าเอามารวมกันตอนนี้ก็คือมุซันควรจะตายนะแต่ว่ามันมีเกาะ ตายยากตายเย็นจริง เอาเลยเอเนจี เราพุ่งใส่ไปเลย โอ้เร็วเร็วรา นี่แน่ นี่แน่ เอ้ยยังติดอันดับ3ไม่ได้ นี่ถ้ามีตัว support ที่ดีกว่านี้มันน่าจะดีกว่านะ แต่ว่าพวกนั้นมันเอามาใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ต้องไปเรียนรู้มาเพิ่ม เอ้ย เอ้ยแค่1 นาทีนั้น เอ้ยยา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ อันตีไปเลย พุ่งทะยาน skill ใส่มัน
ต้องกรอกเทปสองอัน
กระโดดเตะ
ว่างๆก็เข้าเองดิ ไปอุ่นต้มก่อน
เรนโกคุใช้ท่าไม่ตายแล้ว ต่อยต่อยต่อ เราต้องขึ้นไปอันดับที่3ให้ได้ อย่าให้เรนโกคุขึ้นอันดับ3ก็ ไม่น่าแค่5 วินาที อันตีใส่บอสเลย โอ้ my god กลับเลยครับวันนี้ เรามีคูณ2อยู่ตั้งแต่ประมาณ40,000ก็จะเป็น140,000หรือว่ามันได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว โอ้ย game เฟรฮอช โอ้ย แน่ได้มา10เปิดไปเลย เศษอักษะเศษ อาจารย์
เดี๋ยวพวกนี้
อาจารย์ปกติจำได้ว่ามันจะเป็นอาจารย์จะ
ไปทำให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวก็ เริ่มไหม้
อยู่ที่ก้อนหิน ไม่ใช่เหรอ
เบาๆ
อาจารย์ นี่ไงเพชรชอบ หนึ่งตัว ตัวหลักเริ่มต้น ทำไมจำได้ว่ามันเป็น ทำไมถึงจำได้ว่าตอนนั้นเป็นแสนล่ะ อัปเดตใหม่อีกาไม่ใช่อีกา นก หน้าขาว600,000สมัยก่อนแสนเดียวสมัยนี้600,000โอ้ แล้วก็การอัปเกรด ใช้ อีกตัวหนึ่ง600,000โอ้ ลองมาสำรวจสักหน่อยสิ ด้านนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ โอเคว่าไปฟาร์มไปที่อันนี้ต่อเดี๋ยวต่อกันดีกว่า สัตว์เลี้ยง ลองไปขึ้น รถไฟกันดีกว่า แต่ว่าตรงนี้มันทำไม่ได้นะจำไม่ได้ อ๋อใช่เลด ตรงนี้มันมีเกาะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีเกาะโดนตัวนี้โดน ต้องเล็งตัวที่มันไม่มีเกาะ ต่อให้มันเพิ่มเลือดได้ก็จริงว่ามันไม่มีเกาะ ไอ้แหละ แต่คอขาด ทำได้ไหมกับกิวทาโร่อย่างนั้นหรือ โหโหมีเกาะ อีกนานเลย แค่เกาะนี่คืออย่างหนา เกาะยังนายเนี่ย เอ้ยโห หนาจ้าด เข้าใจว่าเวลาสูงสามารถเพิ่มเลือดได้ แต่ว่าคือโอ้โห400,000 400,000โอเคว่าการไป โลกใหม่น่ะมันถือว่าดีว่าเราไม่จำเป็นต้องฆ่ามันเฉยๆแค่ทำ damage กลับมาให้ได้400,000ถือว่ามันยังใจดีกับเราอยู่นะ เอ๊ะ ฮะ What โอเคไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าคุณผู้ชม ต่อยอีกแล้ว ต่อยมั่วจริงเลยนี่ ไปขึ้นรถไฟกัน มีคนกำลังตีเอ็นมูอยู่ แต่ก่อนอื่นเราจะไปขึ้นรถไฟกันดูตรงนู้นกันดีกว่า มีสุ่มอีกแล้ว Season Reward อันดับหนึ่ง นี่ดูมาอยากได้ แต่ว่ามันกว่ามันจะผ่านก็ติดอันดับมันก็ใช้ที่ยากนะ10มันขึ้นอยู่กับชั้นนะว่าเราไปถึงชั้นที่อะไร เอาว่าไปดีกว่า ฮะอัปเดตไปใช้เวล35เหรอ สุ่มอีกแล้ว โอ้สุ่มอีกแล้ว โอ้ my gosh สุ่มอีกแล้ว auto เลยกัน สุ่มอีก5ครั้งได้เนสโกไม่ใช่ความจำเป็นเรื่องโกคุมาอยู่2
รสชาติเป็นไง
ลุย
แบบเผ็ด
ใส่กะปิใช่ไหม
เผ็ด
ใส่กะปิ
ไม่รู้ บอกว่าผัดไก่ใส่สตอเลยไม่รู้ แต่ว่าอร่อยแบบคงของคุณป้าเลยเผ็ด
นาคาสะ
ใช่ชอบ
อิโนสุเกะ คามาโดะทันจิโร่ฮิโนคามิคากุระ ยิว คามาโดะทันจิโร่ฮิโนคามิคากุระ
อะไรอยู่
ทันจิโร่วอเตอร์เรนโกคุ อาคาสะ อีกนานอีกนาน stop ก่อน 10กองซับ ได้วิญญาณมาเพิ่ม อีกนานเลยว่ามันจะเวล35เนี่ย เอามันว่าถ้าเกิดอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะข้างบนดีกว่า มันขึ้นในข้างบนยังไงเนี่ย แป๊บนึง โอเคคุณผู้ชมถ้าเกิดอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับบ๊ายบาย